บ่เอา
อ๋อ200ซื้อผ้าตัดให้ฟรี
เห็นบ่
โอ้กลิ่นหอม
กินข้าม นี่ละ เป็นจังซี่ล่ะ
อันนี้คือครามที่ย้อมนะ
ของ ข้ามปลูกเองดอก
อืม
เดี๋ยวนี้เอาเนี่ยมันไว้ต้นนึง เรื่องเงินไปอยู่โรงพยาบาลล่ามาจังว่ามันบ่เป็นตาอยู่ แม่น
ล่มจอล่ม
เออ
นี่คือแค่คราม
อืม ต้นคาม ไปดูต้นคาม สีเผือกคิง
ต้มเขียวแล้วเอามาไว้นี่ยามเขาอยากยามเขาก็มาจุบๆเลย
เขี่ยลงไปได้ไหมนี่
ได้ เลยคือเชี่ยหน่อยแท้
อืม นี่แหละพอดีพอดีไม่น้อยละ
มันเขายอมแล้วมันสิออกสีคืออันตำไว้นั่นล่ะ
นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวจะไปเอานี่แหละ สีเปลือกคิง
เปลือกแข้งก็ได้สี มันมีหลายสีตัวธรรมชาติสีขี้ตมก็มี
ไอ
ยามนี้เราไปลงขี้ตมมันออกสีอากาศ
้ ครับ สีคาม ถ้าใช้คามย้อมนั่น
จ้ะ
มันมีประโยชน์อะไรไหม ดูบำรุงผิวอะไรไหม ถ้าโบราณเขาว่านั่นเขาใช้คามย้อมผ้านี่
อันก็สีบ่คือพวกเฮาถากมาปานใดดอก
นะ
ข้ามเจ๊กนี่มันจะเขาใส่หยังแน่คันข้ามแม่แซวเองนี่มันก็
มันช่วยไหมรักษาไอ้ทำให้
ใคร อยู่อันนี้เฮาอยู่
ใส่สบาย
แม่นใส่สบายบ่ได้ยาก
สุขภาพดี อืม สบายตัว
แม่น อันนี้บ่ออกเด้อนี่เฮาฟอกแล้วก็บ่ออกข้ามมันนั่นก็บ่ออกคือกัน
อืม อืม
ได้
ไม่เหมือนคามเจ๊กใช่ไหม
ผู้ละมันบกลงตั้งแต่แม่โตไปอยู่โรงพยาบาลบกลงบักหลายนึง
อ่ะแล้วต้นเคงมีเหรอ
นี่ต้นเชียงต้นไม้บ่อึดดอกดูนี่สีงามกว่านี้ออก
อืม
ลูกหยี
สีชมพู
อืม
สีดูออกชมพูเปียกลิ้นไม้เปียกลิ้นฟ้าสิออกสีนี้
สีเขียว
เขียวอ่อน
เปลือกลิ้นฟ้า
เปียกลิ้นไม้แบบให้กินหน่วยมัน
อืม
เปียกม่วงก็สิออกอ่อนกว่านี้แน่นี่ม่วงนี่
ลิ้นฟ้าหวานหวานน่ะนะ
แม่ ลิ้นฟ้าแบบมันต้นต้นต้นอย่างเช่น
ขมๆมานะ
จ้า
อ่าสวยสวยสีนี้สวย
เฮ็ดไว้บาดบัดยามเฮามานี่เฮามากองอีก กองแล้วก็ไปต้ม
นะเอาเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นไม่ได้เป็นผืนมาย้อมแฮะเอาเป็นเส้น
บ่แล้วเอาเป็นเส้นลาแม่ก็มีอยู่
อืม อืม
ลาก็มีก็เส้นมันงานได้ก็ไปซื้อเอาเส้นมัน
ครับ เส้นฝ้ายกับเส้นไหมอันไหนย้อมติดดีกว่ากัน
โอ้ไหมมันย้อมยากเด้
ไหมย้อมยากฮะ
ไหมต้องย้อมครั้งย้อมสีนี่มันสิบ่นั่น
อืม
เอาไปเบิ่ง มันไปเบิ่งสีธรรมชาติสีข้ามสี